Your senior cabin attendant on this flight. According to the latest information, we may have some turbulence en route. May we remind you that the use of cell phones
นี่ก็จะมารีวิว อาหารญี่ปุ่นนะครับ JL 32 ก็มีสตูไก่ต้นหอมวอลนัท เต้าหู้แครอทปลาไหลอุนางินะฮะ เนื้อห่อปลาทราย แล้วก็อาหารจานหลักนะครับ ซูมิโซะนะฮะ ก็เป็นตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำฟองใสๆนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นปลาไหล เต้าหู้นะครับ อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยครับผม จิ๊บจิ๊บจ้อยๆ ก็ทานได้พอทานได้ ก็พอทานได้อยู่นะครับ
Would you like to some more?
<laughs> ลูกชายก็ทาน อาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน ปลาไหลนะครับ เต้าหู้ อะไรพวกนี้ครับ เนื้อ จิ๊บจิ๊บจ้อยๆ ก็ มัน short flight อะครับ อาหารเช้า ก็พอทานได้ ตอนนี้ก็อยู่ ดานังแล้วนะครับผม นี่ เก่าหน่อย ผมว่าเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่าก็โอเคครับ หาแบบ flight โปรโมชั่นนะ แล้วบินมา ก็สบายหน่อย โอเคครับผม ครับ อันนี้ก็ เดือนตุลานะครับผม เป็นสตูมิโซะนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ ซีกเดียวผัก แล้วก็ ข้าวสวยอยู่นี่นะครับ ผักดองแล้วก็ มิโซะ มิโซะอันนี้นะครับ โอ้ปิดไปก่อนร้อน นี่เป็นข้าว นี่เป็นปลาตาเดียวปลาซีกเดียว แล้วก็เนื้อ แล้วก็ผักดองครับผม นี่เป็น main dish นะครับ เป็น JL 032 Bangkok ฮาเนดะนะครับผม Bangkok ฮาเนดะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้แล้ว โอเค มันก็ได้อยู่นะครับ ก็ลง จนสุด ก็ JAL นะครับ 7879 มันก็ ลงไปได้ จนสุดนะฮะ เป็น lie flat นะครับ ก็เครื่องเก่าพอสมควรนะฮะ มีแบบ ร่องรอยการใช้งานนะ ว่าก็เข้าใจมันใช้สั้นๆนะครับ แค่ 5 ชั่วโมงไปโตเกียว ลงมาจนสุดนะฮะ โอเค